งการ์ดเชิญ
น้องนัทโปรโมชั่น รับผลิตสปอตโฆษณาวิทยุโทรทัศน์ งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อประสิทธิภาพของบริษัทองค์กร หน่วยงาน หรือสินค้าของท่าน สู่กลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วทันใจ เรียกใช้บริการน้องนัทโปรโมชั่น ประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งเวลา ได้งานคุณภาพ โดยทีมงานมืออาชีพ ติดต่อน้องนัทโปรโมชั่น 084 072 9423 081 381 7826
น้องนัดโปรโมชั่นครับ
ไดมอนด์ครีม อาหารผิวจากธรรมชาติ เพื่อสุขภาพผิวที่ดีของคุณ เซรั่มหน้าเด้ง ยกกระชับผิว day cream บำรุงกลางวัน กันแดดได้ 30 เท่า night cream บำรุงกลางคืน ลบฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า ไดมอนด์ครีม หญิงใช้ได้ชายใช้ดี หล่อสวยด้วยไดมอนด์ครีม
ไดมอนด์ครีมอาหารผิวจากธรรมชาติหล่อสวยด้วยไดมอนด์ครีม
ปวดเมื่อยตามร่างกาย ไฟไหม้น้ำร้อนลวก เป็นลมวิงเวียนหน้ามืดตาลาย แมลงพิษสัตว์กัดต่อย บรรเทาด้วยยาหม่องสมุนไพร ตราพระปางเก้ายอด มี 3 สูตร สูตรเสลดพังพร สูตรไพลสด สูตรว่านหางจระเข้โทรศัพท์ 029957788
ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างพระประธานและอดีตพุทธเจ้า 28 พระองค์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสทรงเจริญพระชนพรรษา 80 พรรษา และเพื่อเป็นอนุสรณ์ในโอกาสเมืองเชียงราย มีอายุครบ 750 ปี ประดิษฐานณวัดมิ่งเมืองตามกำลังศรัทธา ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053716960
โชคทิติพงศ์ทรานสปอร์ต รับส่งสินค้าทั่วไปทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดทั่วราชอาณาจักร บริหารงานโดยคุณวันชัยชมขุนบริการทั่วไทย รวดเร็วทันใจ ปลอดภัยไร้กังวล ถูกใจทั้งผู้ส่ง ตรงใจทั้งผู้รับจะรับส่งสินค้าครั้งใด นึกถึงโชคทิติพงศ์ทรานสปอร์ต ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงท้ายรายการของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะฮะที่ ท่านพระครูจิรวัฒนวิมลนะฮะท่านเข้ารับนะฮะ เขาเรียกว่า พระราชทานนะฮะพัดยศนะฮะก็ไปฉลองกันนะฮะก็ไปแห่รับจากท่านเจ้าคณะอำเภอนะฮะเทพสถิตนะฮะก็เป็นกิจกรรมที่ทางสงฆ์นะครับเราได้ไปร่วมกิจกรรมที่จังหวัดชัยภูมิมานะฮะก็นำมาฝากคุณนะฮะที่วัดซับหมีตำบลวัดตะแบกนะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเด้อครับเด้อนั่นแหละนะครับ รับพัดเสร็จสับมีขบวนแห่นะฮะก็ ผมเองไม่ได้ไปแห่เพราะผมไปตอนเย็นของวันที่4นะครับไปถึงก็แหมไปโน่นเลยเขาเรียกว่าไปได้ชมลิกงลิเก <laughs> ครับ มี คณะศรัทธานะฮะ ต้องบอกว่า เป็นเขาเรียกอะไรบวชชีพราหมณ์เนาะนะฮะใส่ชุดขาวแม่ขาวทั้งหลายเห็นไหมนะฮะ นะฮะ อันนี้ท่าน พระครูท่านก็มารับ นะ รับพัดเดี๋ยวก็ตั้งขบวนแห่นะฮะ เป็นกิจกรรมที่น้องนัทโปรโมชั่นนะฮะไป เขาเรียกว่าทีมงานเราไปล่วงหน้านะ ก็จะได้นำภาพตรงนี้นะฮะมาให้คุณได้ดูได้ชมนะฮะกับงานฉลอง พัดยศกันตรงนี้นะครับ อ๋อเป็นการ รับส่งทอดนะครับก็คือ รับพระราชทานที่กรุงเทพเสร็จสรรพเรียบร้อยตั้งแต่ เดือนธันวาคมแล้วนะครับก็ นำไปเก็บไว้ที่ อำเภอ เทพสถิตนะฮะพอถึงวันเวลา <laughs> จะฉลองนะครับก็ไปรับต่อนะรับจากเจ้าคณะอำเภอนะครับ วันที่4นั้นจะเป็นวันศุกร์พอดีนะครับ ภาษาอีสานเต็มๆเลยล่ะครับ <laughs> ของแท้เสียงในฟิล์ม
เดี๋ยวครับ ให้อธิการจรูน วัดซับหมี จังหวัดชัยภูมิ เป็น พระ จิรวัฒนวิมล ขอ ความกรุณา ขอ ความเจริญ
อ๋องั้นเดี๋ยว
วัดซับหมีจังหวัดชัยภูมิ
ตอนที่มีขบวนแห่แล้วก็มีนางรำเขาจะมี
เป็นพระครูจิระวัฒนวิมล
นางรำด้วยนะฮะ
ขอพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนา
เดินหน้าเทปไปเลยยาว
เป็นภาระสั่งสอน
<laughs> คนเดินเทปทำไมไม่เดินเทปล่ะครับคุณน้อง
ช่วยระงับ อธิกรณ์
เดินหน้าเทปสิครับเดินหน้าเทปยาว
และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณร
แล้วก็ที่มีนางรำนะฮะจะได้เห็น รำนำหน้านะ <laughs> รำนำหน้าขบวน <laughs> คุณป๊อปศักดิ์เป็นมึนเป็นงงอยู่นะครับเพราะเวลาตอนท้ายรายการมัน จะหมดแล้วใช่ไหม อ๋อไม่ยอมขึ้นมาตั้งแต่หัววันหน่อยนะฮะจะได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ครับ สวัสดีนะครับ <laughs> นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เรามัวแต่อยู่หลักข้างล่างไงไม่ยอมขึ้นมาข้างบนนะฮะ คุณป๊อปศักดิ์เจอหรือยังรีบให้ดูนะถ้าไม่ได้ดูเดี๋ยวเขาจะงงว่าวันนี้นำเอาภาพสวยงามมาฝากแล้วนางรำไม่ได้รำเดี๋ยวรำเก้อ <laughs> พอดีน้องนัทถ่ายไว้นานเหลือเกินบอก ยังไม่ได้ดูก่อนเลยนะไม่ได้ดูล่วงหน้าก็นึกว่าอ๋อนะขบวนแห่รับเสร็จแล้วก็ตั้งขบวนแห่เลยอะไรเงี้ยนะฮะ ดูเวลาแล้วไม่ทันใช่ไหมนะเดินหน้าไปเรื่อยๆก่อนละกันนะครับให้เห็นแวบๆก็ยังดีใช่ไหม <laughs> แต่วันพรุ่งนี้นะครับเรื่องของไพ่ฮัจจัดหลายคนนะฮะ3 สัปดาห์แล้วใช่ไหมก็คงจะพอทราบกันแล้วนะครับก็เป็น คล้ายๆกับไพ่ยิปซีแหละนะฮะก็มาจากถิ่นเดียวกันนะฮะทางอียิปต์เหมือนกันนะครับ ก็คงจะได้ดูได้ชมกันอ๋อตั้งขบวนแล้วเรียบร้อยนางรำเห็นไหมสวยงามจริงๆนะฮะวัยไหนเนี่ย วัยดึกหรือเปล่า <laughs> เนี่ยครับอันนี้ก็ จากวัด นะฮะ ที่รับพัดยศนะฮะก็เตรียมที่จะจากตรงนี้นะโอ้โหเดินขบวนไปถึงวัดซับหมีเลยนะครับ ไกลกันพอสมควรนะฮะแต่ว่ากำลังแรงใจและขบวนรถเรานะฮะนำพาอันนี้ โอเคนะฮะรับทราบแล้วเวลาหมดเวลาใช่ไหมโอเคนะครับเราจะกลับมาวันจันทร์นะฮะโอ้โหเทศกาลสงกรานต์พอดีเลยนะครับก็ให้ได้ดูได้ชมกันให้พอรู้ว่าแหมนะฮะมีขบวนแห่กันอย่างคึกคักนะฮะชื่นมื่นกันเหลือเกินนะครับก็ จะกลับมานะฮะก็คือวันจันทร์อังคารพุธ3วันเป็นเทปนะจ๊ะนะฮะบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ <laughs> เล่นสงกรานต์กันสนุกสนานเลยนะฮะพอวันที่ 17 นะฮะจะมาสดๆเลยนะครับว่าจากเจียงไฮ้มาถึงกรุงเทพแล้วมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะก็ติดตามกันแล้วกันนะฮะแต่เรื่องของงานเทศกาลวัน สงกรานต์นะฮะทุกคนก็คงจะเที่ยวอย่างมีความสุขกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพด้วยนะฮะเดินทางวันนี้ขอบคุณและสวัสดีก่อนครับ